โอเคนะครับ วันนี้ผม KAPO Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสุ่มตัวละครใน FC Mobile นะครับ ซึ่งถ้าสุ่มได้ตัวไหน ผมก็จะเอาตัวนั้นไปเล่นแล้วก็ยิงให้ได้หนึ่งลูกนะครับ ไปดูกันเลยว่าผมจะสุ่มแพ็คไหนดี
A few moments later.
ทุกคนว่าผมควรสุ่มแพ็คไหนดีครับ นี่สามพันเพชร untrade หรือว่าสองพันห้าเอาสามพันไปเลยเนาะไม่พูดเยอะ ไป กดไปเลย let's go ชุดรวมประจำวัน Thunderstruck let's go อ๋อ ยังยังใจเย็น มาของจริงละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิ้มไป ปั๊ม ตัวนี้แหละที่ผมต้องเล่น อิตาลี ซี เอ เอ็ม มอนซา เอ ซี MALDINI let's go ผมได้เอา MALDINI ไปยิงหนึ่งลูก ไปดูเลยว่าจะยิงได้ไหม let's go
A few moments later.
และตอนนี้ก็ได้กดมาเจอคู่แข่งไปที่เรียบร้อย ค่าพลังทีมของผมก็เยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าความยากก็คือผมต้องใช้ MALDINI ยิงมาดูว่าจะทำได้ไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เออ มา เออลืมเปิดเสียงตั้งนานโหล ไปเฮ้ย เสียบ โดนดึงหลอกว่ะทุกคน นี่ เซฟดิ สวยโอ้ยคู่ต่อสู้เขาบุกยับเลย แล้วไหวปะเนี่ยเขาได้มุมแล้ว corner kick เคลียร์ไปก่อน วิ่งไป คืน คืนไม่ทันด้วย เบาอุ้ย เสียบไปดิ มาซาร่า ตัด เห็นไหมไปส่ง ซาร่าวิ่ง โอ้โห โดนตัดอีกแล้ว MALDINI อยู่ไหนก่อนตอนเนี้ย MALDINI เขาเล่นสเต็ปรุ่นใหญ่นะเนี่ยแบบยากๆเลย ต้องเล่นแรงอ่ะ ต้องเน้นเล่นแรงอ่ะ นี่ MALDINI ตอกเป็นหลุดตอกเป็นหลุด ไป ไปดิ เอา MALDINI ตอกไปไหนวะ คอมบันนี้สวย ตัด MALDINI ไหนเนี่ย MALDINI โอ้ไม่ฟาวด้วย MALDINI หายากเกินตัวหายากเกิน ลึกลับเหรอลึกลับเหรอ MALDINI ไป เฮ้ยเจอละ ตอก โอ้ ไม่ได้วะ โคตรยากเลย
A few moments later.
โอ้ หาตัวยากซะเหลือเกิน ครึ่งแรกก็ไม่เท่าไหร่นะมันดูครึ่งหลังกัน ต้องปรับเป็นเกมบุก MALDINI จะได้ขึ้น MALDINI ก็อยู่กลางนี่หว่า กายขึ้นมา ชิงทำชิง ทำชิง หลอก โอ้ สวยแล้วไง เมื่อกี้ MALDINI จะยิงได้แล้วอ้าว เฮ้ย ไม่โดลาอุนยิงแม่ง โอ้โหไม่ไม่ กลางอ่ะโหล ไป MALDINI มา ยิง ภารกิจสำเร็จแล้วโว้ย โอ้โห โคตรเป็นบุญตาภารกิจสำเร็จภายในนาทีที่เจ็ดสิบสี่ โคตรจะยากอะผมบอกเลยจ่ายเข้ากลางมาแล้วMALDINIยิงเข้าซ้ายเสาซ้าย Let's go โคตรเฟี้ยวครับต่อไปผมก็แค่ทำประตูนะ
A few moments later.
ประตูก็ไม่เป็นไรหรอกถ้างั้นอะ เพราะเรา เพิ่งจะมายิงไง ไปดิ โอ้ ล้ำหน้าเฉยเลย แล้วว่ายังไงจังหวะนี้ ส่งมาแล้วเวลาหมดไม่มีทด ทำให้เสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็MALDINIก็ยิงได้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับเฮ้ย subscribe แล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย